จะเป็นจิ๊กซอว์ที่ทำให้เขา
ครับ
ได้ลุ้นอ่ะได้ลุ้นแบบอันดับเลขตัวเดียวไม่ใช่ต้องลุ้นหนีตกชั้นนะสุพรรณนี่ลุ้นเลขตัวเดียวเลย
ครับ ก็ค่าใช้จ่ายก็หลักล้านนะเอาง่ายๆส่วนน้องชายนะฮะชัยณรงค์ทาทองก็ถูกอาร์มี่ยูไนเต็ดยืมตัวไปจากเมืองทอง
นะฮะ ไปแก้ปัญหา
จนจบเลกแรกเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
ส่วนที่อื่นๆที่ฮือฮาก็ไม่น่าจะมีอะไรมากก็ประเด็นอยู่ที่นักฟุตบอลของอีสานยูไนเต็ดก็มีทีมกันอยู่หลายคน
ฮะ
กิตติพลปาภูงาธนัทจรัญญาก็จรัญญาไปอยู่กับแบงคอกยูไนเต็ด
ไปไหน ครับ
โค้ชเตี้ยนี่สองคนนี้ก็โค้ชเตี้ยเอามา
นี่
นะครับก็ปิดละตอนนี้หลังจากนี้ก็จะไปย้ายทีมกันอีกครั้งหนึ่งก็ช่วงปิดเลกแรก
ครับผม
นะครับ เอาหมดเวลาในช่วงนี้ย้ำ SMS กันอีกทีหนึ่ง
ครับ
นะครับเสื้อพัทยายูไนเต็ดตัวนี้ครับแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้ที่ 4221565 นะครับผู้โชคดีหนึ่งท่านเท่านั้นที่ได้เสื้อของพัทยายูไนเต็ด
ครับผมเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะกลับมาว่ากันถึงเรื่องทีมชาติไทย กับปัญหาความพร้อมไม่พร้อมอย่างไรเดี๋ยวกลับมาครับ
ครับ
ส่องส่องส่องบอลไทย ส่องส่องส่องบอลไทยคุณจะได้รู้คุณจะได้เห็น ส่องส่องส่องบอลไทย
แข่งขันด้วยน้ำใจ ชิงชัยความเป็นเลิศก่อเกิดมิตรภาพ ครั้งแรกของการจัดแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติของจังหวัดมหาสารคาม ตื่นเต้นเร้าใจ ลุ้นทุกเกมการแข่งขัน มหาสารคามเกม กีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 29 18-29 มีนาคม 2556 ชิงชัยกัน 36 ชนิดกีฬา มาร่วมชมเชียร์และเป็นกำลังใจให้กับบุตรหลานของท่านในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 29 มหาสารคามเกม 18-29 มีนาคม 2556 พบกันที่จังหวัดมหาสารคาม
เราจะเป็นแชมป์
กีฬากอล์ฟนั้นเป็นที่นิยมมากในคนทุกเพศทุกวัย แต่การออกกำลังกายด้วยการเล่นกอล์ฟก็มีผลข้างเคียง นั่นคืออาการปวด โดยเฉพาะหลังระดับบั้นเอวนั่นเอง เพราะการเล่นกีฬากอล์ฟมีทั้งการเอี้ยวตัว เช่นวงสวิง หรือแม้แต่การแบกถุงกอล์ฟก่อนมาที่สนาม กล้ามเนื้อเมื่อถูกดึงรั้งจนเกิดการฉีกขาดของใยกล้ามเนื้อทำให้อักเสบ บางสาเหตุอาจเกิดจากความผิดปกติของกระดูกสันหลัง หมอนรองกระดูกมีการเสื่อมสภาพ หรือกดทับเส้นประสาท จึงทำให้อาการปวดหลังมักเป็นปัญหาใหญ่ของนักกอล์ฟเสมอ ทางออกเพื่อลดปัญหาก็คือ ควรเพิ่มการบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้อง และการบริหารกล้ามเนื้อหลัง ฝึกย่อตัวลงแบบถูกวิธี เพื่อลดการเกิดการบาดเจ็บ เพียงเท่านี้หนุ่มสาวนักกอล์ฟก็จะปลอดภัยจากอาการปวดหลังเรื้อรังได้ แต่หากยังไม่ดีขึ้น ควรพบแพทย์เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง
ส่องส่องกล้องบอลไทย ส่องส่องกล้องบอลไทยคุณจะได้รู้คุณจะได้เห็น ส่องส่องกล้องบอลไทย
เอาละครับกลับมาส่องกล้องบอลไทยในช่วงที่3 SMS มาเพียบเลย
ครับ
เรื่องการตีกลองร้องเพลงนี่แหละ
อืม
นะครับก็ย้ำอีกครั้งนะฮะว่าเราไม่เห็นด้วย
ครับ
กับกฎข้อนี้นะครับก็อยากให้ดร.วิชิตแย้มบุญเรืองและผู้ดูแลกฎเนี่ยไปแก้ซะนะครับไปแก้กฎข้อนี้ดีกว่าผมว่านะเพื่อความสมานฉันท์และไม่มีการแบ่งชนชั้นและทุกคนต้องมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันเวลาอยู่ในสนามฟุตบอลนะครับย้ำอีกทีหนึ่งไปดูข่าวทีมชาติบินไปแล้วใช่ไหมเมื่อเช้านี้
ครับ ใช่เอาซีเกมก่อนไหมพี่ซีเกมก็มีการประกาศรายชื่อเหมือนกันนะฮะทีมชาติไทยชุดซีเกมก็มีการเตรียมทีมกันอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็จะอุ่นเครื่องอีกเกมหนึ่งนะครับเจอกับชัยนาทในวันที่18มีนาคมนี้
ซีเกม ครับ ครับ
ก็มีการประกาศรายชื่อกันไปก็ดูกันตามที่ขึ้นหน้าจอนะครับที่ฮือฮาก็คือว่าชนานันท์ป้อมบุปผา กองหน้าของโอสถสภา
ติด2 ทีมเลย
ติดทั้งชุดใหญ่แล้วก็ชุดซีเกมด้วย
ครับ
ทั้งที่ในทีมโอสถสภาเนี่ยยังไม่ได้กองหน้าตัวหลักนะ
ครับ
ยังไม่ได้ลงเล่นด้วยแต่ว่าเขาคงไปเห็นฝีมือข้อมูลมา ก็ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับเรียกเข้ามานะฮะหลังจากที่อุ่นเครื่องชนะอยุธยาชนะแบงคอกยูไนเต็ด 1-0 นะครับแล้วก็เจอกับหมู่เกาะแฟโรก็ชนะด้วย นะครับนี่ก็จะเป็นเกมอุ่นเครื่องเกมที่4เจอกับชัยนาทก็ประชาสัมพันธ์กันไปเลยแล้วกันนะครับวันที่18มีนาคมครับที่เขาพลองสเตเดียมเวลา 18 นาฬิกา ไปดูกันได้ตอนนี้เนี่ยน้องๆชุดซีเกมเนี่ยเก็บตัวอยู่ที่โรงแรมทาวน์อินทาวน์
ใช่ครับ นะฮะก็
ดึกๆก็แวะไปกินข้าวที่คัลเลอร์บาร์ได้ใกล้
<laughs> แหมไปชี้โพรงให้กันล่ออีกแล้วนะฮะ
ๆครับ
ส่วนทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับเดินทางไปแล้วเมื่อช่วงเช้านะครับ8 โมงเช้าไปกรุงโดฮาประเทศกาตาร์ครับ
ครับ
ว่าไปเตรียมทีมกันล่วงหน้าเพื่อที่จะไปเล่นฟุตบอลอุ่นเครื่องก่อนวันอาทิตย์นี้
อันนั้นนักบอลเกาหลีป่ะครับหัวแดงๆ
นะฮะ
หัวแดงๆครับ
จักรพันธ์พรใส นะฮะอันนี้เป็นโฉมหน้านะมีประหยัดบุญญาอยู่ในเฟรมเนี่ย
ใช่
ที่เหลือก็ดูเองแล้วกัน
แหมไกลๆไกลๆนั่นอนุชากิจพงศรีนะฮะ
นะเป็นนักเตะ ครับผม
แหมมีสะบงสะเบาเดี๋ยวนี้นักบอลไทยไม่ธรรมดา
ใช่แล้ว
ก็ออกเดินทางไปที่กาตาร์ก่อนนะครับจะไปอุ่นเครื่องกับกาตาร์ในวันที่17มีนาคม
ครับ
นะครับวันนี้เนี่ยไปกันทั้งหมด22คนไม่มีภานุพงษ์วงศากัปตันทีมนะฮะที่ไม่ถอนตัวนะครับบอกว่าขอตามไปวันที่19มีนาคม
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าล่าสุดในช่วงบ่ายก็ภานุพงษ์เนี่ยไปทำอัลตราซาวด์ที่โรงพยาบาลกรุงเทพก็ปรากฏว่าอาการกล้ามเนื้อฉีกเนี่ยรุนแรงกว่าที่คิด
ครับ
ใช่ไหมบีนายแพทย์พรเทพ
ครับมามณีครับ
ม้ามณี นะครับแพทย์ประจำทีมชาติไทยแล้วก็แพทย์ของเมืองทองเองก็ ฟันธงเลยว่าต้องพัก2สัปดาห์
โอ้โห
คือเดินทางไปเลบานอนยังไงก็เล่นไม่ได้หรือเล่นก็ไม่เต็มร้อยแล้วก็จะไม่เกิดผลดีทั้งต่อนักฟุตบอลแล้วก็ต่อทีมด้วย
ใช่ครับ
ก็สรุปรวมความว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยภานุพงษ์วงศาที่อยากจะช่วยชาติเนี่ยจำเป็นจริงๆที่จะต้องถอนตัว
ก็คือเจ็บจริงๆอะแหละ
เนื่องจากว่ามีการบาดเจ็บ
นะครับ
นะครับคือภานุพงษ์เนี่ยจะไม่ถอนนะฮะเพราะว่าใจแกบอกว่า ขอเพื่อชาติ
แล้วอย่างนี้เนี่ยเราสามารถ เอาคนอื่นไปแทนได้ไหม
ได้ดิเพราะว่ายังไม่ถึง7 วันอ่ะ วันนี้วันที่ 15 โอ้วันนี้มันต้องอยู่ที่วันนี้ละ
เขาจะเรียกใครยังไม่มีข่าวใช่ไหม ต้องรอฟังข่าววันนี้
เพราะว่าน่าจะประมาณ7 วัน
ครับ
นะฮะก็ต้องดูว่าจะเรียกใคร นะครับ
นะน่าเสียดายน่าเสียดายแต่ว่าถ้าเจ็บจริงก็อย่าไปฝืนครับพักดีกว่านะฮะ
ครับ เอาเป็นว่าที่ถอนตัวไปเนี่ย ชลธิจันทคามอดุลลาโสจากชลบุรีถอนตั้งแต่วันแรกที่เรียกมาเลย
ครับ อภิภู
อาภิภูถอนหลังจากนั้นมีหนังสือยืนยันจากโอสถสภาอย่างเป็นทางการสุมัญญาปุริสาย
ครับ ครับ
ก็ถอนตัวไปด้วย
ของชัยนาท
นะครับแล้วก็มีการเรียกเข้ามาเสริมก็คือสุรัตน์สุขะ
สุรีถอนไป
เอก สุรีถอนไป
แล้วก็เอาพี่มาเอาน้องมาใช่ไหม
มามีเอกพันธ์เสนมีวีรวุฒิกายเหยมนะฮะที่เข้ามาแทนอาทิตย์สุนทรพิษที่ถูกเรียกมาเสริมแต่ว่าก็ถอนตัวออกไป
ครับ
นะครับรวมถึงอภิวัฒน์พวดลำหินแล้วก็ทิติพันธ์พ่วงจันทร์ด้วย ก็เดินทางออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับเกมนี้เหนื่อยเลยทีเดียว
ครับ
ก็มีที่วิพากษ์วิจารณ์กันเรื่องการถอนตัวครับพี่บีมองไงตรงนี้
คือถ้าเป็นการถอนตัวเพราะว่าได้รับบาดเจ็บจริงๆเนี่ยนะครับมันก็เป็นเรื่องที่สุดวิสัยจริงๆนะฮะมันอาจจะมาประจวบเหมาะถามว่ามันเกิดขึ้นได้ไหมก็เกิดขึ้นได้
ครับ
นะครับแต่ถ้าถอนตัวเพราะมีเรื่องการเมืองหรือถอนตัวเพราะมีความรู้สึกว่าไม่อยากเล่นรับใช้ชาติ เล่นไปแล้วไม่ได้อะไรเล่นเล่นสโมสรดีกว่าได้เงินได้ทอง
ครับ
ถนอมตัวไว้ ก็เป็นความคิดที่ไม่ถูกต้อง
ครับ
นะครับเพราะว่า อยากจะบอกว่านักฟุตบอลระดับโลกหนักกว่านี้ผมเพิ่งเขียนบทความ เรื่องของชินจิคากาวะนะฮะลงใน ข่าวกีฬาไทยรัฐไปนะ
ครับ
ผมก็บอกว่าคากาวะเนี่ยนะฮะเป็นนักฟุตบอลคนหนึ่งที่ถ้าเขามีโอกาสไม่ว่าเกมอุ่นเครื่องหรือว่าเกมแข่งขันจริงๆเนี่ยเขาจะบินกลับมารับใช้ทีมชาติญี่ปุ่น
ครับ
อยู่เสมอนะครับเพราะเขาถือว่าอันนี้คือเกียรติยศและศักดิ์ศรี
ครับ
ของการเป็นนักฟุตบอลแน่นอนครับค่าตอบแทนในการเล่นทีมชาติมันเทียบไม่ได้กับรายได้ที่คุณได้จากสโมสร
ครับ
แต่คุณค่าของการที่รับใช้ชาติเปรียบประดุจทหารคนหนึ่งเนี่ย มันสูงส่งมากนะครับ
ครับ
เพราะนั้นนักบอลยุคนี้เนี่ยต้องตระหนักในข้อนี้ให้มากนะครับให้ดีที่สุดนะครับแล้วจึงตัดสินใจไปความจริงแล้วเนี่ย เราไม่อยากได้ยินว่าเหมือนกับว่าเล่นทีมชาติแล้วไม่ได้อะไร นะฮะ สู้อยู่สโมสรดีกว่า
คือมันไม่ดีหรอกคือพี่พีพูดถึงชินจิคากาวะเนี่ยวันนั้นเนี่ยผมก็เห็นอะไรบางอย่างแล้วก็คิดอยู่เหมือนกันก็คือว่าวันนั้นเนี่ยอัลเบโตซักคาโรนี่เนี่ยโค้ชของทีมญี่ปุ่นเนี่ย
นะครับ นะ ครับ
เขาตั้งโต๊ะแถลงข่าวในการเรียกตัวผู้เล่นมาเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกพี่บี
ฮะ
ใส่สูทผูกไทตั้งโต๊ะแถลงข่าวแล้ว มันดูมีเกียรติพี่
อืม
เข้าใจไหมคือที่กำลังจะพูดหมายความว่าเมืองไทยเนี่ยควรจะ
อืม
ยกระดับของความว่าทีมชาติไทยเนี่ยให้ดู มีเกียรติยศอย่างนี้บ้างอะไรเงี้ย
คือสมัยก่อนเนี่ย ผมขออนุญาตอ้างชื่อแล้วกันสมัยก่อนครั้งที่ เรายังมี คุณเทพิทักษ์จันทร์สุเทพมั้ง
ครับ
นะเป็นสภากรรมการนะฮะพี่ตุ่มเนี่ย
อืม ครับ
นะครับเขาเคยมีไอเดียในเรื่องของการจัดทำคู่มือ
อืมจำได้จำได้
ของคนที่มาติดทีมชาติ
จำได้
นะครับแล้วรู้สึกว่าจะมีการผลิตหมวก
ครับ
ขึ้นมาอยู่รุ่นหนึ่งอ่ะ
ก็คือมอบให้เหมือนกับเมือง
มอบให้เหมือนแคปทีมชาติอังกฤษอย่างเงี้ย
ที่เขาบอกว่า ได้แคปเท่าไหร่อะไรเงี้ยคือเมืองไทยก็เคยพยายามที่จะทำ
คุณอาจจะมองเป็นเรื่องไร้สาระนะ
ครับ
แต่นั่นแหละครับมันเป็นสัญลักษณ์
อืม
นะฮะเป็นเรื่องของเชิงสัญลักษณ์ให้เห็นว่าเราได้รับเกียรติ
ครับ อืม
วันนี้หมวกยังไม่มีค่าแต่เมื่อวันเวลาผ่านไปคุณหยิบลงมาให้ลูกหลานคุณดู
ครับ
นี่คือแรงบันดาลใจที่จะทำให้นักเตะรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขารู้สึกว่าการมาเป็นนักฟุตบอลแล้วต้องรับใช้ชาติ
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสมาคมฟุตบอลก็ดีผู้ที่ดูแลรับผิดชอบทีมชาติไทยก็ดีนะครับจะต้องสร้างแรงบันดาลใจจุดนี้ครับ นะครับการทำทีมชาติไทยไม่ใช่แค่การประกาศเรียกตัวมา
อืม
รายงานตัวเข้าแคมป์ฝึกซ้อมเตะเท่านั้น
ครับอืม
คุณต้องหาวิธีที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขามีเกียรติมีศักดิ์ศรีในการมาทำคือพูดง่ายๆคือต้องดูแลกันนะ
อืม ครับ
ไม่ใช่หมายความว่าก่อนการแข่งขันจะเริ่มขึ้นเนี่ยก็ปรากฏว่า ผู้บริหารทีมผู้จัดการทีมชิงถอนตัวไปก่อนแล้ว
อืม อืม
นักฟุตบอลมันก็ ว่างว่าเขาเรียกเคว้งคว้างอ่ะอ้างว้างว่างั้นเถอะ
อันนี้เห็นด้วย
ขาดความอบอุ่น
อันนี้เห็นด้วย
นะครับอันนี้เราต้องเรียนอย่างตรงไปตรงมาท่านจะถอนไปเพราะอะไรเนี่ย
อ่า อืม
ก็เราก็ไม่รู้หรอกนะเพราะเหตุผลอะไรยังไงแต่ว่าตรงนี้ส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจของทีม
คือ คนที่ควรจะมาดูมาแลก็ดันไม่มาดูมาแลแล้วนักฟุตบอลเป็นยังไงก็มันก็ย้อนกลับมานะฮะว่าเราให้ความสำคัญและให้เกียรติยศกับคำว่าทีมชาติมากแค่ไหนอย่างที่ผมบอกอะผมเห็นอัลเบโต ซัคคาโรนี่มาตั้งโต๊ะแถลงข่าวมันก็ดูมีเกียรติ
ฮะ
อยากจะให้ฟุตบอลไทยเวลาประกาศรายชื่อเนี่ย สื่อรู้ที่หลังก็ได้
ครับ
นัดแถลงข่าวแล้วก็ไล่เรียงไปเป็นเกียรติยศอะไรเงี้ยพี่บีความว่าทีมชาติไทยมันจะได้มีค่าเหมือนกับที่เขาพูดครับเมื่อก่อนโค้ชเฮงวิทยาลากุลต้องวิ่งจากบ้านไปดูทีวีที่สถานีตำรวจ
ครับ
เขียนจดหมายส่งมาหาอาจารย์วิวิทย์ที่โสภาขอคัดตัวนักเรียนไทยเพื่อได้เล่นทีมชาติ
ครับ
มาถึงวันนี้คนมีโอกาสได้เล่นทีมชาติแต่ถอนกันแบบไม่เห็นหัวทีมชาติไทยเลยมันยุคสมัยมันเปลี่ยนไปไง
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ช่วยกันเรายังคงสภาพเดิมๆอย่างเงี้ย มันก็น่าเป็นห่วงสำหรับคำว่าทีมชาติไทยนะครับ
น้องๆนักฟุตบอลก็เหมือนกันวันเวลาเนี่ยของการใช้ชีวิตในการเป็นนักฟุตบอลเนี่ยมันสั้น นะครับไม่ยาวหรอกแล้วว่าช่วงเวลาที่เราเล่นได้ดีที่สุดจนกระทั่งได้รับเรื่องให้ติดทีมชาติเนี่ยมันจะผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็ว และเมื่อมันผ่านพ้นไปแล้วเนี่ยน้องไม่สามารถเรียกมันกลับคืนมาได้
อืม
ใช่ไหมครับแล้วจะมานั่งเสียใจทีหลัง
ใช่
นะว่าวันนั้นมีโอกาสที่จะสร้างเกียรติประวัติให้
อืม
วงตระกูลแล้ว
อืม
ไม่ทำ
ครับ
กลายเป็นคนหนึ่งที่มันจะค้างในความรู้สึกว่าเราไม่อยากรับใช้ชาติเนี่ย
อืม
ไม่อยากให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นนะครับก็อยากให้สมาคม
ครับ อืม
มีวิธีการอะไรก็ตามที่จูงใจนะอย่าใช้วิธีบังคับฮะอย่าใช้วิธีออกกฎว่าใครไม่มาแล้วต่อไปนี้จะต้องตัดทิ้งทีมชาติวิธีนี้ไม่ได้ผล ต้องสร้างแรงจูงใจ <coughs> สร้างแรงบันดาลใจในการเล่นทีมชาติ
อืม
นะครับแล้วก็ อยู่ที่สามัญสำนึกของน้องๆทุกคนด้วยในเรื่องของการรับใช้ชาติพี่ฝากไว้ด้วยอย่าให้พี่ต้องอายวินฟรีดเชเฟอร์
ครับ
นะครับอย่าให้เขาต้องมาพูดว่าไปทำบอลมาทั่วโลกแล้วไทยแลนด์เป็นประเทศเดียวที่นักฟุตบอลไม่อยากเล่นทีมชาติ
อะไรอย่างเงี้ย
อายเขาฮะ
คือฝรั่งเขาพูดจริงนะฮะเขาเคยพูดมาแล้วนะครับอันนี้ก็
ครับ
มันเหมือนโดนตบหน้านะสำหรับนักฟุตบอลไทยนะเพราะฉะนั้นก็ดูกันให้ละเอียดนิดนึงในเรื่องของชาติเรื่องของอะไรเงี้ย
ครับ ใช่ครับ
คือมีโอกาสได้พูดคุยนักฟุตบอลหลายคนครับที่เคยพลาดมาสมัยเป็นวัยรุ่นเนี่ยทุกคนพูดเหมือนกันว่าเสียดาย ช่วงที่ตัวเองมีโอกาสอยู่ในทีมชาติแล้วไขว่คว้าไว้ไม่ได้
ครับ
อะไรเงี้ยถ้าย้อนเวลากลับไปได้พวกเขาก็อยากกลับทั้งนั้นแหละเมื่อวันนี้เรามีโอกาสแล้วเนี่ยคนประเทศไทยคนกี่ล้านคนน่ะ
ครับ
คุณเป็น1 ใน 11 คนน่ะ
ครับ
สุดยอดมากฮะ
นึกได้ตอนนี้ยังไม่สายน้องๆนะครับ ต้องติดทีมชาติฮะต้องรับใช้ชาติเป็นอันดับหนึ่งครับ
ครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับวินฟรีดเชเฟอร์เองบอกว่าฉันไม่แคร์นะฮะใครจะถอนตัวไปฉันไม่สนฉันมีผู้เล่นดาวรุ่งที่เรียกเข้ามา
ไม่สนเลยโทรตามยิกเลย <laughs> สนเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะบับเบิ้ลมีคนถอนตัวถึง9คนไหมฮะ
ตามข่าว เขาบอกมีเยอะกว่านี้
มี9คนนะครับเขาบอกวินฟรีเจเฟอร์เนี่ยแหละลงทุนโทรเองเลยบางคนน่ะ
คือตีรถไปไหนชลบุรี
จริง
ตีรถไปบุรีรัมย์ไปเคลียร์ไปนู่นไปนี่ก็ทำเต็มที่แหละแต่ว่ามาถึงวันนี้เนี่ยก็แน่นอนฮะวินนี่บอกว่าผู้เล่นที่มีเนี่ยเขาก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับใครที่ถอนก็ถอนไปเขาก็มีดาวรุ่งที่เรียกเข้ามา
เต็มที่ ครับ
ก็จะใช้ช่วงเวลาในการอยู่ที่กาตาร์เนี่ยสร้างทีมให้ดีที่สุด
ครับ
ว่าอย่างนั้นก็ยอมรับว่าการไปเยือนเลบานอนเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย
ครับ
นะครับเพราะว่าเลบานอนเองก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งนะฮะแม้ว่าจะมีปัญหาในเรื่องของสภาพบ้านเมืองในเรื่องของข่าวคราวการล้มบอลที่ทำให้มีนักฟุตบอลโดนแบนไปถึง3คน นะครับแต่เขาก็มองว่าเลบานอนผู้เล่นต้องจิตใจแข็งแกร่ง
ครับ
ก็จะเป็นงานที่ยากสำหรับทีมไทยแต่ว่าตั้งเป้าก็ต้องเอาชนะให้ได้
ครับ
นะครับก็ เหนื่อยเหมือนกัน
ในความจริงพี่ก็อยากจะเห็นทีมชาติสายเลือดใหม่เหมือนกันนะ
ครับ
ถ้าเป็นไปได้นะครับแล้วก็เริ่มต้นให้มันดีๆพูดตรงๆผมไม่ได้หวังถึงขนาดต้องบุกไปชนะเลบานอนหรอกครับ
อืม อืม ครับ
ผมเอาแค่มีแต้มกลับมาแล้วเล่นสวยๆประทับใจแฟนบอลเพื่อเป็นเชื้อให้มีโอกาสความหวังในเกมนัดต่อๆไปซึ่งอีกนัด
อืม
มันจะเว้นวรรคยาวอ่ะ
นู่นตุลา
แล้วไปเล่นตุลาอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับตุลาเลย
นั่นแหละนะครับก็น่าจะเพียงพอแล้ว
อืม
นะครับก็อยากจะบอกว่าแฟนฟุตบอลชาวไทยไม่ได้หวังให้เราทะลุโลกไปถึงไหนแล้วครับแต่หวังให้เราเล่นให้ดีแล้วให้ประทับใจก็น่าจะเพียงพอแล้ว
ครับ คือเกมนี้เอาตัวรอดมาให้ได้ก่อนหลังจากนั้นก็มาเคลียร์ใจกันใหม่หมดเลยทั้งระบบไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการทีมนักฟุตบอลอะไรก็เคลียร์ให้หมด
ครับ ใช่ครับ
ตกลงคนนี้ไม่เอาแล้วไม่เป็นแล้วผู้จัดการทีมจะมีใครเข้ามาอย่างเป็นทางการนักฟุตบอลจะวางกันยังไงอะไรเงี้ย
แม้กระทั่งวินฟรีดเชเฟอร์เองเนี่ยผมก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะได้อยู่ไปถึงไหนเลยเอาด้วยซ้ำนะพูดตรง
เหมือน ก็นั่นไง ก็ถึงบอกไว้ว่าเอาตัวนัดนี้ให้รอดไปก่อน
ๆฮะ
แล้วก็มาเคลียร์ใจกันใหม่
ครับ